Can see me โอ้ skin กูหายฟะ เอา skin เอเรน ผู้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ มึงหิวอะล่ะ มั้งนะ ใช่ กูไม่ได้โหลด add-on มาด้วยอะ ใช่ ไม่ได้โหลด add-on Skin กูหายน่าสงสารเลยนะครับ I can see me เราจะไปหาหมู่บ้านกันนี่ ไม่ฉันจะหา seed แล้ว seed กูก็ไม่มีด้วย โอ้โห seed แพนด้า เฮ้ย แล้วเอาหมู่บ้านนี้ดีกว่า I can see me โอ้โห seed ติดลบอย่างนี้กูไม่เอาแล้ว I can see me มึงดูจอห์นซีน่าเยอะเกินไปแล้วล่ะ เอาหมู่บ้านทะเลทรายแล้วกัน มาผจญภัย ไม่ได้ผจญภัย100วันดะ แค่2สัปดาห์ละ ผมหมายถึง2สัปดาห์ในเกมนะ ก็คือ7วันนั่นแหละ เดี๋ยวไม่ใช่2สัปดาห์ในเกมก็ประมาณ7 7 15วัน ไม่อะกูว่าแค่2วันมันก็ยังไม่ถึงเลยแหละไอสัตว์ You I can see me บอกว่ามึงดูจอห์นซีน่าเยอะเกินไปแล้วล่ะ I can see me 1.15 ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โหลดเข้าเกมได้ช้ามาก ที่กูโหลดเวอร์ชันนี้มาก็เพราะว่ามันโหลดเข้าเกมช้าเลยแหละกูถึงโหลดเวอร์ชันนี้มาอะ เมื่อเกิดเวอร์ชัน1.17 แล้วก็กูว่ากูคงเข้าเกมไม่ได้เลยแหละ เห็นไหม นี่คือขนาดกูโหลดเวอร์ชัน1.15 ที่แทบจะยังไม่เต็มให้กูเลยนะเนี่ย รู้ว่ามันเป็นที่เพราะเครื่องกูวะ แต่ไม่รู้เลย แต่กูก็ไม่เล่นหรอก เอ้ย ไม่เล่นหรอก ก็ถ้าเกิดใครไม่อยากดูช่องกูก็ไปดูช่องอื่นหยอก เพราะว่ายังไงกูก็มีความเซียนในการเล่นเกมเอาชีวิตรอด2วันอยู่แล้ว I can see me หาหมู่บ้านกัน Let's go ใช่ เราต้องหาหมู่บ้านก่อน I can see me ไม่ใช่ ถ้าเกิดกูเจอมึงเฮ้ยถ้าเกิดเอ้ยเฮ้ยเอ้ยดูว่ากูจะใส่ add-on เฟดดี้แล้วล่ะ I can see me บรา ไม่ใช่ Wi-Fi สิ โอ้ แขนหาย โอ้เรามีตัวละครอยู่ข้างๆเราด้วยแดฟบรา แดฟ แดฟ แดฟอะไรวะ มาเดี๋ยวกูตั้งค่าอะไรมั่วๆเลยวะเนี่ย ไม่สนใจ I can see me แขนตัวละครเราหาย ไม่เอาอ่ะ มึงเอาแขนกูคืนมาไอ้รูตูด ก็ปรับอะไรก็ไม่รู้นะครับปรับมั่วๆแล้วตอนเนี้ย โอ้โหไม่เห็นแถบรอดเลือดหัวใจด้วยโอ้จี้ นี่มันอะไรวะเนี่ย ไม่รู้แหละกูปรับมั่วๆแล้วตอนเนี้ย I can see me I can see me ปรับเชี่ยอะไรวะเนี่ย ใช่มันปรับเชี่ยอะไรวะ แกทำให้เกมฉันค้าง ฮะใช่หรือเปล่าวะ ใช่แหละถูกแล้ว ใช่แหละถูกแล้ว โอ้ยกูต้องนั่งปรับกี่วันวะเนี่ย มันค้างเลยรูตูด กูปรับอะไรวะเนี่ยไร้สาระแล้ว ผมว่ามันน่าจะออกทะเลเกินไปแล้วล่ะมาเราเริ่ม เดี๋ยวกูจำไม่ได้โอเค มา เริ่มหาหมู่บ้านกันเลยแล้วกัน หมู่บ้านเจอ ตายแป๊บ กูไม่เจอหมู่บ้านเลยนี่ เดี๋ยวขุดทรายก่อน ถล่มลงมาเรื่อยๆเลยกูไม่มีท็อตช่างมันเถอะ โอ้โห เอาเป็นว่า speedrun I can see me เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหญ้า เดี๋ยวช้าๆดีกว่า I can see me เฮ้ยม้า 5 ดาว มา5 ดาวนี่ อาหารกูหลอดอาหาร กูกินมา เขามีแต่ดุเอ้ยไม่ใช่ อย่านะมึงอย่าพูดนะไอ้สัตว์ สวัสดีน้องเก double kill เฮ้ย ไม่ให้กูดับเฮ้ยไม่ให้กู snapshot เดี๋ยวนี้ไม่ให้กูไอ้ กูหิว โอ้โหแล้วมันเป็นไรวะนะมัน bug ไม่รู้แล้วกูไปละ Yeah you can see me กูตัดไม้ดีกว่ากูไม่ไปแล้วกูไม่ง้อหมู่บ้านแม่งแล้ว เฮ้ยนี่มึงเดินผ่านทะเลทรายแล้วมึงก็จะไปทะเลทรายอีก You can see หมู see หมู see หมู โอ้โหแม่งแกะ อยู่กันอย่างนี้ กูเกลียดคนมีคู่กูไม่ชอบกูอิจฉาไอ้รูตูด ตาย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  ดูนี่ ไม่กูตบตัวนี้ มาดิมาดิ มึงได้ข่าวว่ามึง มีคู่เหรอฮะ แกไม่คิดที่แกจะมาช่วยแฟนแกหน่อยหรอ แฟนแกน่ะไอ้แกะดำ นี่มึงจะมีครบทุกสีเลยเหรอวะ นั่นเห็นพีระมิดแล้ว มานี่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่KFC มา กูกินหมดอะจังหวะเนี้ยกูเห็นอะไรได้กูกินน่ะ เบื่อเนื้อแกะแล้วกูกินเนื้อวัวมั่งดีกว่า ชีวิตนี้ยังไม่เคยกินเนื้อวัวเลยแฮะ อุ๊ยได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะวัว ก็วัวมันตัวใหญ่มันจะได้ชิ้นเล็กๆหรือไงวะ ทำไมมันมืดอย่างนั้นวะนะกูใจไม่ดีเลย เดี๋ยวกูค่อยมาแล้วกัน ถ้าเกิดมีโอกาสอะนะ มึงพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงวะ ผมกำลังเดินเดินอยู่แล้วไม่รู้ว่าเมาอะไร หยิบเนื้อมากินแล้วก็เข้าไปหากระบองเพชร เฮ้ย โอ้ทะเล คิดถึง คิดถึงเสียงอันแสนสุดแสนไพเราะในเกมนี้จังเลยวะ กูหาหมู่บ้านหรือกูมาหาเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมไม่เจอเลยวะ อ้าวบักอะไรวะเนี่ย I can see you เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดใช่ไหม ดูนู่นสิ ดูนู่นสิ What มันเป็นบุญตามากที่กูได้เห็นอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ย ไม่จริงๆแล้วกูก็เคยเห็นอยู่แหละแต่นี่เป็นครั้งที่สอง ใช่เพราะกูเคยเห็นครั้งที่สองนี่แหละ และสักพักแม่งไอ้นี่ก็หายไปปุ๊บ กูจะโดนทับตายถ้าเกิดกูอยู่ตรงนั้นเฮ้ยนี่ไงโบนะ โอ้ย